สวัสดีครับ อยู่กับวิถีเกษตรคนเอามันครับ วันนี้พามาดูรถปลายสนมฟาร์มใส่อ้อยลำครับ เที่ยวสุดท้ายของปีครับ นี่ล้างรถเตรียมจะเก็บแล้วครับ แต่ต้องมาใส่อ้อยลำอีกเที่ยวหนึ่งครับ นี่ครับ ร็อคกี้ร้อย ร้อยเจ็ดห้าครับ เครื่องนี่โผล่ไปในหัวเลยครับ นี่ครับ เครื่อง โผล่มาตรงหัวเลยครับ นี่ช่างเจอนะครับเป็นคนต่อ ยาง ยางเก้าครับ ยางหน้า ไป เบรกทิฟฟี่ โอ้ย เกียร์กลางเพิ่นครับ เป็นบ่แม่นเกียร์กลาง สโลอินเตอร์ครับ เมืองไทยจัมโบ้สองร้อยครับ โอ้ คันนี้หนักเจ็ดตันครับ ครับ อีแตนยางพันครับ ยางพันครับ ส่วนมาก ยางเก่าก็ว่าใหญ่แล้วครับ เจออีแตนคันนี้ยางพันไป สุดโหดครับ หนักเจ็ดตัน ถอดกล่อง ถอดฝาท้ายออก ใส่อ้อยลำครับ น่าสิได้อยู่มั้งสัก สิบห้าตันนี่ คอกอลูมิเนียมครับ โอ้ อย่างงาม ไปเลยที ไปใส่ เฮ้ย อีเลียวอ่ะ ไปเดี๋ยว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  ไปเดี๋ยวคิวพิเศษแล้ว